สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอิร์ธจะมาพิสูจน์กันค่ะว่าการที่เอิร์ธไปต่อขนตาปิ๊งปิ๊งมาเนี่ยมันทำให้เอิร์ธแต่งหน้าง่ายขึ้นหรือว่ายากขึ้น โดยการที่เอิร์ธนะคะจะทำ how to แต่งหน้าเป็น everyday look น้ำตาลชมพูเบาๆเหมือนที่เคยแต่งมาแล้วเนี่ยแหละลองเปรียบเทียบกันดูดีกว่าว่าระหว่างที่มีขนตาและไม่มีขนตา มันจะยากง่ายต่างกันยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นว่าการแต่งหน้าของเอิร์ธนะคะ ง่ายขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลามาดัดแล้วก็ปัดขนตานะคะเพราะว่าขนตาเราพร้อมปิ๊งๆได้อยู่แล้วค่ะ โอเค วันนี้เอิร์ธไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ